สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือน มกราคม 2567 นะคะ การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ 10 ถ้วย 3 ไม้เท้า 1 ถ้วย Hangman The World 2 ถ้วย The Moon The Lover Justice แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ The Sun นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้ในหลายๆคนความรักของคุณ happy ดูดี มีความสุขนะคะ มีความรักที่เป็นโรแมนติกนะ มองตาหวานแหววเลยนะคะ มองตาก็รู้ใจนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ความรักของคุณที่ดีเอาใจใส่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แสดงว่าในหลายคนช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนคุยคนโสดหรือว่าคนมีคู่มีครอบครัว ถือว่ามีความรักที่เป็นอยู่ดีมีความสุขนะ แต่อันเนี้ยได้ไพ่ใบแรกที่ดี ดูซิมีปัญหาไหม อุปสรรคปัญหาของคุณมองว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ หรือมีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างจากคนรักอยู่ มองว่าความรักของคุณไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล แต่บอกได้เลยว่าใจเขานั้นอยู่กับคุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ อย่าคิดมากไป เพราะว่าสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคคือความกังวลใจของคุณมากกว่านะคะ ขอให้คุณปลงปล่อยวาง ถ้าคุณปล่อยวางได้ใจของคุณก็จะเป็นสุขนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะคะ คุณคิดว่าจะมีรักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียว หรือต่างคนต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือ ความคิดทัศนคติหรือว่าความใฝ่ฝันของคุณนะเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือบางคนถ้ามีปัญหากันไปก็อยากเริ่มต้นใหม่ที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ คุณ คิดว่าเขาก็รักคุณ คุณก็รักเขานะคะ ต่างคนต่างก็มีใจให้กันนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวก็ถือว่า มีความรักที่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ มีอะไรที่ค่อนข้างเครียดอึดอัดกดดันนะคะ หรือมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณกังวลใจสำหรับอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น หรือมีความขัดแย้ง มีเรื่องระหองระแหงกันบ้างในบางครั้งนะคะ แต่คุณก็พยายามอดทนอดกลั้นถึงที่สุดนะ ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็สามารถฝ่าฟันปัญหาไปได้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ส่วนสิ่งที่คุณต้องการความรักที่มีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ถือว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นจริงนะ เพราะว่าได้ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่แห่งความสุข มีความสมหวังนะคะ มีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ภายในความรักครอบครัว ส่วนอนาคตไม่ต้องบอกอะไรเลยนะคะ ถือว่าคู่ที่ใช่จะมาในเร็ววันนี้สำหรับคนโสด หรือคนคุยกันอยู่ ถือว่าคนนี้คือคนที่ดีที่ใช่สำหรับคุณ และก็เป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ หรือคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็ถือว่าคนที่อยู่ด้วยนี้ เป็นคู่ที่แท้จริงนะคะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมมีบุญบารมีร่วมกันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวว่าความรักนั้นจะไม่จีรังยั่งยืน หรือมีความผิดหวังเกิดขึ้น เพราะว่าบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังมาก่อนนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคิดมาก มีความกังวลใจ กลัวว่าจะสูญเสียคนรักไปนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาระหองระแหง หรือว่ามีความขัดแย้งบ้างในบางครั้งนะคะ คุณก็ค่อนข้างระแวงสงสัยนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ ค่อนข้างดีนะคะ ส่วน สิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือว่าแผนการที่วางเอาไว้คือความรักที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าคุณจะได้รับความรักความยุติธรรม ความเป็นธรรมจากคนรักนะคะ หรือบางคนอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าจะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ หรือมีเอกสารสัญญาที่ทำร่วมกันนะคะ คุณคาดหวังว่าความรักนั้น จะมีความซื่อตรงซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันตลอดไป ส่วนสิ่งที่ได้รับแน่นอนนะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้น ถือว่าความรักของคุณ ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ บอกได้เลยว่า ไม่มีใครดีเท่าคุณเลยนะคะ ความรักในครั้งนี้คุณดีเวอร์เลยนะคะ เป็นความรักที่จีรังยั่งยืนยาวนานตลอดไปอย่างแท้จริงนะคะ ขอให้คุณรักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้นะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาลุ้นสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่ยังไม่เจอใครอยากจะเปิดใจ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม จะเป็นลักษณะแบบไหนจะดีจริงไหม ควรเปิดใจหรือเปล่านะคะ เราก็มาลุ้นกันเลยขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานถือว่า ดีเยี่ยมเลยนะคะ แต่อันนี้เราก็มาดูว่าคนโสด จะมีโอกาสเปิดใจหรือเปล่านะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ได้9ดาบนะคะ ขอโทษนะคะ พระราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็พระราชินีถือไม้เท้านะคะ ได้9ดาบนะคะ บางคนอาจจะเคยเจ็บปวด เจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนเกี่ยวกับความรักจะไม่อยากเปิดใจ แต่ไพ่บอกได้เลยว่ามีคนใหม่ๆเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนเก่ง คนแกร่งนะคะ มีความเป็นผู้นำชีวิตที่ดียอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี เป็นผู้หญิงเก่งทำงานเก่งนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านการเงินฐานะนะคะ เป็นคนลักษณะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สามารถเปิดใจได้นะ แล้วก็ไพ่พื้นฐานของคุณมีโอกาสพบคู่แท้นะคะ ในเร็ววันนี้อย่างแท้จริงนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เปิดอกเปิดใจได้เลยนะ ถือว่าเป็นโอกาสทองที่ดีสำหรับคุณแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าในหลายคนที่มีปัญหากันไปหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันเป็นเพราะอะไร หรือว่าจะมีโอกาสใหม่ๆดีๆเกิดขึ้น เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ จะมีทางออกที่ดีไหมสำหรับบางคนนะคะเราก็มาดูซิ ไพ่ออราเคิลบ่งบอกว่าคุณและคนรักยังไงก็ไม่พ้นกันนะคะ ยังวนเวียนอยู่นะคะ เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ บางคนก็พบเจอคู่เห็นไหม เหมือนกับว่าเจ้าชายขี่ม้าขาวเลยนะคะ เป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวมารับคุณ หรือว่ามารักคุณนะคะ มาตกหลุมรักคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน ยังไงก็มีความรักที่ยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ หรือคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศลนะคะ และคุณก็เชื่อในเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ บอกได้เลยว่าความรักในครั้งนี้มีความจีรังยั่งยืนอยู่กันยาวนานนะคะ มีความรักที่ยืดยาวนะคะ อยู่จนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ หรือไม่ก็ดูแลกันไปนะคะ หรือบางคนที่เคยมีปัญหาความรัก คุณอาจจะแอบมองแอบส่องเขาอยู่ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ เห็นไหม เหมือนกับว่า มีใครคนหนึ่งยืนแอบมองอยู่ว่าจะไปกับใครหรือว่ามีใครหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงขอให้คุณทำใจปล่อยวางนะคะ อย่าไปแอบมองเขานะ อย่าไปคอยจับผิดคนรักนะคะ ให้อิสระภาพเสรีภาพซึ่งกันและกัน หรือไม่ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรเคารพการตัดสินใจของกันและกันนะคะ หรือคนที่ห่างเหินกันไป งอนงอนกันไป เขาคนนั้นก็จะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกัน แล้วก็ได้ไพ่แสงสว่างนะคะ มีความหวังมีกำลังใจที่ดีกลับคืนมานะคะ ขอให้คุณทำใจให้เป็นอิสระภาพเสรีภาพ ความรักของคุณก็จะเป็นปึกแผ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แล้วก็ได้ไพ่เดอะซันถึง2ใบไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ความ รักของคุณจะมีแสงสว่างที่สดใส ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เป็นไพ่ที่ perfect 100% นะคะ เป็นความรักที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะสำหรับความรักในไพ่ชุดนี้นะคะ ถือว่ายังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ